สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ bambamtarot นะคะ วันนี้นะคะจะมาทำ pick a card นะคะ ให้กับทุกๆคนนะคะ ที่ได้มาเจอคลิปนี้กันหัวข้อ pick a card ของเรานะคะ วันนี้ก็คือข่าวดีใดที่จะเกิดขึ้นนะคะ กับชีวิตของคุณนะ ในเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวผู้อ่านจะถามเวลาให้อีกรอบหนึ่งว่าจะเกิดประมาณเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าหากไพ่เขาบอกเวลามาเลยก็อาจจะไม่ต้องหาคำตอบเพิ่มอีกก็เป็นไปได้นะคะคำทำนายเป็นแบบโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้อ่านหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายนั้นจะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกๆคน เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคน และก็อยากจะให้คุณรับเอาไปแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่บวกเท่านั้นนะคะ หากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจ ตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ อย่าเก็บไปคิดให้มันสับสนวุ่นวายจิตใจ อย่าเก็บไปคิดเป็นอารมณ์ รับเอาไปแต่สิ่งที่ดีๆก็พอนะคะ โอเค ติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ บูชาวัตถุมงคล หรือว่า จุดเทียนเสริมดวงนะคะ ฝากถวายเพื่อขอพรนะคะ ติดต่อแอดไลน์ทักแชทมาได้ หรือทักไปที่ Facebook ของผู้อ่านก็ได้นะคะ ระวังมิจฉาชีพนะ ให้ระวังมิจฉาชีพดีๆนะคะ มีช่วงหนึ่งที่ผู้อ่านนะเลิกใช้ไลน์ที่ติดต่อสื่อสารกับทุกๆคนนะคะ กับลูกค้าทุกคนไป พักใหญ่ๆเลยหลายเดือนเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีมิจฉาชีพที่แอดไลน์เข้ามาแล้วส่งลิงก์นั่นนี่มานะคะ ก็เลยมีการหยุดใช้ไลน์ไป แต่ก็ยังเป็นไลน์เดิมนะ ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นไลน์เดิมแล้วก็มีไลน์เดียวด้วยนะคะ ส่วน Facebook นะมี3เฟซนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ ที่ใช้งานอยู่ทุกวันนี้นะคะ ก็มีร้านFacebook พรคเนตกาลี Facebook bambamtarot ที่เป็นภาษาอังกฤษ และ Facebook bambamtarot ที่เป็นภาษาไทยนะคะ ส่วน TikTok IG นะคะเทรดหรือว่า ช่องทางอื่นๆ Twitter อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็น bambamtarot ชื่อภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ ให้ระวังการลอกเลียนแบบหรือว่า พวกมิจฉาชีพให้ดีๆนะคะผู้อ่านจะไม่ทักหาลูกค้าก่อนเด็ดขาดเลยนะ จะไม่เชิญชวนมาทำนู่นทำนี่ทักหาลูกค้ายกเว้นในไลน์ที่ผู้อ่านจะ ใช้ไลน์นะคะ ที่มีไลน์เดียวเนี่ย ประชาสัมพันธ์โฆษณาไปว่าเร็วๆนี้จะเกิดกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นนะคะ แต่นอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีให้ระวังดีๆนะคะ แต่ต้องเป็นไลน์นี้ไลน์เดียวเท่านั้นนะห้ามไป แบบว่ามีไลน์อื่นทักมาหรืออะไรเงี้ยนะคะ IG นี้ID นี้ ID เดียวนะคะของไลน์ นะเดี๋ยวพวกอาจจะทิ้งไว้นะคะ ที่มุมจอด้านบนและด้านล่างนะคะ ในการติดต่อ นะ เดี๋ยวจะหาไพ่ให้เลือกนะคะ เอา เอาสองการ์ดนี้ <coughs> The Emperor นะคะและ Queen of Pentacles นะใครชอบใบไหนนะคะถูกชะตาใบไหนเลือกเพียงหนึ่งใบเท่านั้นฟังคำทำนายเพียงหนึ่งกองเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำนายที่ The Emperor ก่อนนะวันนี้ผู้อ่านก็เลือกด้วยเช่นกันผู้อ่านเลือกใบนี้นะให้ทำนายเป็นใบที่สองกองที่สองนะคะ โอเค The Emperor ไฟเข้าอีก เริ่มคำทำนาย นะคะ โอเค ข่าวดีใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ ขอทราบพลังงานโดยรวม ของคนที่เลือกกองนี้นะคะ The Fool Three of Cups นะคะสามถ้วย Queen of Cups โอ้ ทำไมพลังงานความรักหนักแน่นจัง สี่เหรียญโอเค คุณมีพันธสัญญาหรือว่าเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์อะไรกับใครไหมนะคะหรือความรักของคุณตอนนี้เป็นแบบไหนคุณต้องการยังไงนะคะหรือคุณอาจจะมีคนในใจคุณอยู่แล้วที่คุณรักมากๆนะคะที่คุณไม่เคยปล่อยวางได้เลยนะคะและคุณก็นึกถึงคนคนนั้นอยู่ตลอดเวลานะคะ คิดถึงอยู่ตลอด หลับตื่นทำอะไรก็ นึกถึงคนคนนี้ ไปไหนเจอของอร่อยๆกินอะไรดีๆนะคะกินของอร่อยเงี้ยก็นึกถึงคนคนนี้ตลอดเวลาเพราะว่าเขาเป็นคนที่คุณรักรักด้วยความจริงใจคุณมีคนที่คุณรักด้วยความจริงใจ ด้วยหัวใจอะสุดหัวใจของคุณคุณมีคนคนนี้อยู่คุณไม่เคยปล่อยวางได้เลยนะจากคนคนนี้เลยนะคะแต่บางทีคุณก็อยากจะ คุณอยากเป็นอิสระจากความเจ็บปวดนี้เหมือนกันบางทีมันก็เป็นความสุขบางทีมันก็เป็นความทุกข์นะคะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะแต่ผู้อ่านไม่ได้พูดว่าเขาทำให้คุณทุกข์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผู้อ่านพูดว่ามันเป็นความรู้สึกของคุณนะคะบางทีก็เกิดเรื่องราวความสุขใจความทุกข์ใจนะคะ แต่ผู้อ่านมองว่ามันจะดีขึ้นนะเพราะว่าไพ่มันไม่มีไพ่เสียมันมีแค่ความรู้สึก ที่จริงใจที่มอบให้กับคนคนหนึ่งคุณมีความรักอ่ะ คุณมีความรักให้กับคนที่คุณรักคนนี้มากๆนะคะปัจจุบันนี้นะคะหรือคุณอาจกำลังจะเจอความรักที่ดีเข้ามาในชีวิต แต่มันมีสี่ถ้วยขอโทษนะสี่เหรียญขึ้นมานะ ให้ระวังเรื่องจิตใจให้ดีๆคุณนึกถึงคนคนนั้นได้คุณคิดถึงเขาได้นะคะหากคุณตัดใจไม่ได้หาก คุณรู้สึกว่าคุณ หยุดคิดถึงไม่ได้ก็ไม่ต้องหยุด ใช่ไหมล่ะคุณจะไปฝืนทำไมจะไปทรมานตัวเองทำไมคุณอยากจะคิดถึงเขาคุณก็คิดถึงไปเลยคิดถึงมากๆไปเลยนะคะ จะมาฝืนให้ตัวเองไม่คิดถึงคนคนนั้นไม่ได้ ไม่ว่าใครก็ไม่ได้นะคะใครก็ทำไม่ได้นะคะหากหัวใจเราไปอยู่กับคนคนนั้นแล้วหาก มันโหยหากันน่ะ เอาอย่างนี้ แล้วคุณอย่าลืมนะไม่ใช่แค่คุณที่นึกถึงคนคนนั้น ระหว่างทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้อ่านพูดมาบางทีมันอาจจะเกิดกับคุณหรือเกิดกับคนคนนั้นที่นึกถึงคุณก็ได้ นะคะทีนี้เรามาดูกันอะไรล่ะจะเป็นข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณ วันนี้ใช้ไพ่ออราเคิลร่วมด้วยนะคะใช้ไพ่มหาเทพและไพ่พระแม่กาลี เดี๋ยววันนี้ผู้อ่านจะเปิดให้กองนี้เป็นพิเศษเรื่องความรักหน่อยนะ เพราะว่าความรัก damage รุนแรงนะคะ ว้าวสวัสดีกะ โอเค ขออีกหนึ่งใบ พระแม่กาลีโอเค ทีนี้ เดี๋ยวขอเปิดก่อนค่ะเดี๋ยวเรามาขยายความกันนะคะ อุ้ย มหาวิทยา ดีดีดีไพ่ดีนะ ขอเก็บไพ่คู่หนึ่งค่ะ โอเคค่ะทีนี้นะคะเราถามไพ่ว่าเราตั้งหัวข้อว่าข่าวดีอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ นะ ความยุติธรรม นะคะคุณธรรมความเจริญงอกงามในชีวิตของคุณมันกำลังจะปรากฏผลนะคะ ฟังดีๆนะคะทีนี้ผู้อ่านพูดแบบนี้ก็เพราะว่า หากท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วคุณสร้างคุณงามความดีมาตลอดชีวิตหรือที่ผ่านมาคุณพยายามทำแต่คุณงามความดีละเว้นความชั่วทุกอย่าง คุณธรรมความยุติธรรมความเจริญงอกงามนะคะจะบังเกิดในชีวิตคุณอย่างแน่นอน อะไรที่ไม่ดีคนไม่ดีหรือสิ่งไม่ดีที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณจะถูกทำลาย จะต้องถูกทำลายนะคะ2ให้ระวังนะคะอย่างที่บอกว่าถ้ามีใครอะไรไม่ดีเข้ามาในชีวิตจะทำให้ชีวิตคุณวุ่นวายนะและหากคนคนนั้นเข้ามาทำให้ชีวิตคุณวุ่นวายปุ๊บหรือสถานการณ์ใดๆอย่างเงี้ยมันจะต้องถูกทำลายไป นะคะ แล้วก็อย่างที่3ก็คืออยากจะบอกว่า คุณจะมีความสุขนะในชีวิตรักของคุณ พลังงานของคุณเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นไปที่เรื่องของความรัก ความสัมพันธ์มากๆนะคะ อยากจะบอกเลยว่าคุณไม่ต้องกังวล คนที่มีคู่ดีอยู่แล้ว ความสงบร่มเย็นจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ หากใครไม่มีคู่ หากเป็นคนโสดที่ได้เข้ามาดูนะคะ คุณจะพบเจอเนื้อคู่ที่ดี ผู้อ่านใช้คำว่าเนื้อคู่เลยนะ เนื้อคู่ที่ดีนะคะ คนคนนั้นเขาจะเป็นคนที่ฉลาดมาก ทำมาหากินเก่ง เก็บเงินเก่ง เป็นคนดี เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะมีสถานการณ์แบบตกใจว่า อุ้ย คนคนนี้เป็นแบบนี้จริงๆเหรอวะ หรือเขาแกล้งทำ จริงๆเขาไม่ได้แกล้งทำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะผลักดันคนที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่ถ้าหากอย่างที่ผู้อ่านพูดว่ามันจะมีคนเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณวุ่นวาย พลังงานของคุณไปเด่นในเรื่องความรักใช่ไหม ถ้าใครที่จะเข้ามาเป็นมือที่สามในชีวิตคู่ของคุณสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนคนนั้นจะถูกทำลายแน่นอน คนที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตคุณวุ่นวายนะจะพบกับความวิบัติ พินาศนะคะก็อาจใช้คำนี้นะค่อนข้างรุนแรง เพราะว่าถ้าเป็นไพ่ของมหาเทพอะความหมายมันจะรุนแรงมากๆ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรดีก็คือดีสุดโต่งไม่ดีก็คืออุ้ยตกต่ำสุดๆนะคะ บอกเลยนะ ใครเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณวุ่นวายก็คือจะต้องวิบัติล่ะ ใช้คำว่าชิบหายได้เลยนะคะ กดกระดิ่งให้เลย <laughs> ก็ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ทีนี้กลับกัน ถ้าหากเป็นคุณ คนที่เลือกกองนี้ หากคุณเข้าไปเป็นมือที่สามใครนะ กลับกันเลยนะ บอกเลยสำหรับคนที่ผู้อ่านขอให้ทุกคนมีสติในการดูนะคะ คุณจะได้คู่รักที่ดี คู่ครองที่ดีนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณนะทำสิ่งดีและความเจริญงอกงามจะเข้ามา ข่าวดีเรื่องความรักแน่นอนนะคะ เป็นข่าวดีเรื่องความรักอย่างแน่นอนเลยกองนี้นะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ที่ได้มาดูคลิปนี้ก็อ่านขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ประสบความสุข ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง ความเจริญงอกงาม ความสุขในชีวิตเหมือนดั่งที่ไพ่บอกคุณเลยในชีวิตรักของคุณนะคะ ขอให้พรดีๆกลับไปหาทุกคนเลยนะ สิ่งใดดีขอให้คุณเก็บไว้ สิ่งใดไม่ดีขอให้คุณละทิ้งไป อย่าเอามาใส่ใจ ดูดวงให้เป็นคนเหนือดวงนะคะ มีสติในการดูทุกครั้งนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่กองที่2นะคะ ฝากกดติดตามช่องกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านได้ทำคลิปดีๆต่อไป เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะสำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่2นะคะข่าวดีใดที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ วันนี้ผู้อ่านก็เลือกกองนี้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข่าวดีใดจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณและจะเกิดเมื่อไหร่หากไพ่เขาบอกนะ คำทำนายเป็นแบบโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้อ่านก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายจะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกๆคนเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคนนะคะและก็อยากจะให้คุณรับมาไปแต่พลังงานที่ดีพลังงานที่บวกเท่านั้นหากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจตัดทิ้งไปได้เลยอย่าเก็บไปคิดให้มันสับสนวุ่นวายจิตใจอย่าเก็บไปคิดเป็นอารมณ์รับเอาไปแต่สิ่งที่ดีๆก็พอนะคะ ขอทราบพลังงานโดยรวมของคนที่เลือกกองนี้ว้าว The Emperor เลยเหรอ Four Pentacle Justice ราชินีถ้วย <coughs> โอเค พลังงานของคุณนะ คุณกำลังอยู่ในเส้นทางเดินที่คุณเลือก นะ เส้นทางนั้นมันอาจจะมีอุปสรรคบ้าง ทำให้คุณล้มลุกคลุกคลานนะคะหรือทำให้คุณเสียอกเสียใจบ้าง ตอนนี้นะคะจิตใจสภาพจิตใจความคิด ความรู้สึกของคุณนะคะไปโฟกัสที่ความสำเร็จ มี3อย่างที่คุณต้องการ ความรักความสำเร็จและการเงิน โอ้โหกองนี้หลายอย่างนะ3เรื่องบางคนอาจจะ1เรื่องก็เป็นไปได้ นะคะ ทีเนี้ยความสำเร็จในสิ่งที่คุณเดินอ่ะคุณอาจจะถูกบางทีบางคนถูกกลั่นแกล้ง บางคนไม่ได้รับความยุติธรรม บางคนอาจจะเจอเรื่องราวที่มันทำให้คุณล้มจนไม่อยากที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ ไม่อยากที่ลุกขึ้นมาทำอะไรเลยหมดไฟประมาณเนี้ย หรือบางคนอาจจะขัดสนในเรื่องของเงินทอง นะคะความรัก ก็มีทั้งดีและไม่ดีแต่มันเขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องของความวุ่นวายในความรักซะมาก นะคะในช่วงนี้นะคะ ขออภัยสำหรับเสียงไก่ขันนะคะหรือว่าเสียงพี่สาวจะพูดจะทำอะไรนะคะ ทีเนี้ย ผู้อ่านมองว่า ทีนี้เรารู้แล้วว่าเรื่องที่มันจะเป็นข่าวดีกับคุณมันคืออะไร แต่ผู้อ่านมองว่ากองนี้มันต้องใช้เวลา เพราะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องการในชีวิตมันไม่แปลกผู้อ่านไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องผิดมันเป็นเรื่องปกติ ของคนทุกคนที่จะต้องการมีชีวิตที่ดี มีความสะดวกสบายมีความสุขสมหวังนะคะแต่หนทางที่คุณเลือกนั้นมันอาจจะต้องใช้เวลาทุกคนต้องใช้เวลาในการดำเนินชีวิตเพื่อที่จะไป ถึงจุดที่เราจะสำเร็จสมหวังได้นะคะ วันนี้คุณอาจจะ อ่านให้หมดเลยในสิ่งที่คุณต้องการก็แล้วแต่ไพ่เขาจะบอกมานะหนึ่งนะมีเงิน ความรัก ความสำเร็จในชีวิตนะ โอเค เรามาดูกันไพ่เขาจะบอกว่ายังไง ใช้ไพ่พระแม่กาลีและไพ่มหาเทพเช่นเคยนะคะ ทุมมาวตี ว้าว หมายเลข 22 กับ 35 กาลิกะทันทิกาและทุมมาวตีนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน ขอเปิดไพ่มหาเทพด้วย อุ๊ย เขาหล่นลงมาเองนะ เนี่ย สองใบนี้ยังไงป้าก็เปิดสองใบอยู่แล้ว พระแม่ลักษมี พระแม่อุมา อุ้ยทำไมไพ่คุณดีจัง ตอนต้นไม่ดีนะ ตอนต้นไม่ดีเจออุปสรรคปัญหาบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ ของคนเราที่จะเจออุปสรรคปัญหา ข่าวดีของคุณที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ว่าอ่านขอพูดแบบนี้ ก่อนที่คุณจะได้รับข่าวดีชีวิตคุณวุ่นวายยุ่งเหยิงมาตลอดในเกือบทุกเรื่องของชีวิต จะต้องคอยจัดการ จะต้องคอยชัดเจน จะต้องเคลียร์ จะต้อง ต่อสู้อะนะ แต่คุณไม่ต้องกังวล นะคะ ความรักการงานการเงินของคุณจะดีขึ้น มันจะดีแบบผิดหูผิดตานะ พระแม่ลักษมีเนี่ย ทุกสำรับที่ผู้อ่านมีในไพ่ในการใช้ทำงานเนี่ย ไพ่ที่ออกยากที่สุดถ้ามีพระแม่ลักษมีเนี่ยคือเขาจะไม่ออกเลย ไม่ค่อยออกมาเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะยากยุ่งยากมาก ในการได้ไพ่พระแม่ลักษมีในแต่ละคลิปในแต่ละการทำนาย แม้กระทั่งการดูดวงส่วนตัวให้คนอื่นๆนะ ถ้าหากสิ่งนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นจริงไพ่เขาจะไม่ออกมานะคะ ชีวิตคุณจะต้องผ่านความยุ่งยากวุ่นวายนะคะ ผ่านอุปสรรคแต่ไม่เป็นไรนะคะ คุณจะได้รับความเมตตา หากอะไรที่คุณถูกกลั่นแกล้งอย่างที่บอก คุณต้องการความยุติธรรมคุณจะได้รับมัน การเงินคุณขัดสน การเงินคุณจะดีขึ้น ดีจนแบบคุณร่ำรวยเลยนะ ถ้าไพ่พระแม่ลักษมีขึ้นเนี่ยไม่ต้องห่วงกับพระแม่อุมา ท่านเป็นเทพเทวีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้ว นะคะ แล้วหนทางของความสำเร็จของคุณแน่นอนมันมีอุปสรรคปัญหา แต่คุณอย่ากังวลนะ คุณอย่าล้มเลิกในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ ความสำเร็จของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนคุณต้องการเป็นสิ่งของ บางคนคุณต้องการเป็นบุคคล บางคนคุณต้องการความสำเร็จที่มันจับต้องได้ชื่อเสียงเกียรติยศเงินทอง คุณจะสำเร็จ นะคะ แต่คุณจะต้องใช้เวลา ระยะเวลาเนี่ยผู้อ่านมองว่าเป็นปีขึ้นไปได้ แต่ถ้าหากใครที่ทำมาอย่างยาวนานแล้วก็อาจจะไม่ถึงปีนะคะ มันอาจจะรวดเร็วจนคุณตกใจแปลกใจ อย่างที่บอกว่ากองเนี้ยคือมันคือเรื่องราวของความแปลกใจ ของความตกใจของความเซอร์ไพรส์ว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ มันได้รับแล้วอ่ะ ไม่คิดว่าเราจะได้รับมันมาเลย ไม่คิดว่ามันจะมีสิ่งนี้เข้ามาในชีวิตของเราเลย เราไม่เคยได้ไม่เคยมีตรงนี้เราจะได้มา ทีนี้ผู้อ่านขอพูดในเรื่องของคนรัก คนรักเนี่ยถ้าเกิดความยุ่งเหยิงวุ่นวายนะในชีวิตรักของคุณคุณไม่ต้องกังวลนะ สุดท้ายแล้วเขาจะยอมศิโรราบให้กับคุณ เพราะคนคนนั้นเขาจะไปจากคุณไม่ได้เลย ไพ่พระแม่กาลิกะทันทิกาเนี่ยคือว่าคุณจะได้รับคู่ครองที่ตรงใจคุณมากๆในมุมมองของคู่ครองนะ เราไม่พูดถึงเรื่องอื่น มุมมองของคู่ครองเนี่ยคุณจะได้คู่ครองที่แบบเขายอมคุณเขาเปย์คุณทุกอย่าง เป็นคนรักสายเปย์เป็นสามีเป็นภรรยาสายเปย์คอย support ช่วยเหลือดูแลคุณตลอดไปเลย ดูแลคุณอย่างกับไข่ในหินเลยนะเขาจะรักเขาจะหลงคุณมากๆเลย หากช่วงนี้มันวุ่นวายปล่อยให้มันวุ่นวายไปนะคะ อะไรสถานการณ์อะไรที่เราเคลียร์ไม่ค่อยได้ปล่อยมันไปก่อน นะ เดี๋ยวมันจะมีสิ่งดีตามเข้ามา แล้วแถมยังมาได้กับ ได้ไพ่กับพระแม่ลักษมีพระแม่อุมา ความเมตตาคูณ2คูณ3ไปเลยนะ พระแม่ลักษมี พระแม่กาลี พระแม่อุมา เกิดขึ้นถ้าจะคอยช่วยเหลือคุณในเรื่องเงิน งาน ความรัก งานก็คือความสำเร็จอย่างที่ผู้อ่านพูดนั่นแหละนะ อะไรที่ทำอยู่ อะไรที่ลงมืออยู่ตอนนี้ อดใจรอนิดนึงนะ อดทนรอนิดนึง ความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน มันจะเป็นข่าวดีในแบบที่คุณเหลือเชื่อ กองนี้พอเปิดมามันมีความวุ่นวายขึ้นมาในชีวิตเลย นะ มันมีอุปสรรคปัญหาเยอะแยะมากมายที่ต้องจัดการอย่างที่บอกแต่ตอนต้นนะคะ แต่หลังจากนี้ไปสบายใจได้เลย ให้คุณมองปัญหาให้เป็นเรื่องฝุ่นอะไรไปเลยนะคะ ปล่อยมันไม่ต้องไปสนใจนะคะ ปัญหาเหรอค่อยๆแก้ค่อยๆเคลียร์อะไรจัดการไม่ได้ทิ้ง ไม่ต้องสน เดี๋ยวมันก็นี่เองนะคะ อย่างที่บอก ความวุ่นวายมันจะจบสิ้น คนที่ทำให้คุณวุ่นวายในจิตใจในหัวใจหรือแม้กระทั่งการเงินหนี้สินน่ะ มันจะค่อยๆเบาบางลงนะ ไม่ต้องไปวิ่งตามอะไรใครทั้งนั้นนะคะ ในเรื่องของความรัก คุณอยู่ในจุดของคุณอยู่ให้มีความสุขในแต่ละวันที่สำคัญ อย่าทิ้งบุญทิ้งกุศล อย่าลดละในการสร้างบุญสร้างกุศล ไม่ว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณตอนนี้ ให้คุณระลึกและรู้ไว้เสมอว่าสิ่งดีๆมันจะปรากฏ ปาฏิหาริย์มันจะปรากฏและเกิดขึ้นในชีวิตคุณ คุณจะคว้าสิ่งพวกนั้นได้มาอย่างแน่นอน นะคะ แล้วคุณก็อย่าทิ้งการทำทานศีลภาวนาบุญกุศลของคุณนะ ไม่ว่าชีวิตของคุณจะประสบความยุ่งเหยิงแค่ไหนทำให้ได้ทุกวัน สวดมนต์นั่งสมาธิบุญเนี่ยบอกเลยคุณไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเงินทำบุญ แต่ไม่ใช่บอกว่าไม่สนับสนุนให้ทำบุญทานนะ ไม่ใช่นะ ฟังก่อน ถ้าใครขัดสนเรื่องการเงินอย่างที่ไพ่บอก คุณสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่ที่บ้าน เพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างบารมีให้คุณ บุญคุณถึงพร้อม ความงอกงาม ความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแน่นอนในทุกด้าน นะคะ แล้วทีนี้พอคุณไม่ขัดสนเรื่องเงินแล้ว คุณอยากจะออกไปทำบุญไปบริจาคที่ไหนหรือไปช่วยเหลือโรงพยาบาลโรงเรียนหรืออะไรเงี้ย คุณทำได้ตลอดเลย นะคะ แต่หากตอนนี้มันขัดสนอยู่ขอให้ อดทนรอ อย่าน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตานะคะ อย่าว่าตัวเอง อย่าด่าทอตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง ความสำเร็จข่าวดีของคุณคือความสำเร็จนะ ข่าวดีของคุณคือความร่ำรวย ความรักที่สุขสมหวัง ชีวิตที่ประสบความสำเร็จนะคะ มีอยู่3เรื่อง นะในกองนี้ ต่างจากกองที่1มากเลยนะ กองที่1เขาเรื่องเดียวเลยนะ โฟกัสไปที่เรื่องเดียวนะคะ แต่กองนี้3เรื่องเลยนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลกับอะไร ดูตัวเองให้ดี ดูใจตัวเองให้ดี นะคะ สร้างบุญทานศีลภาวนาต่อไปนะคะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน เพราะอามองว่าอาจจะใช้เวลาเป็นปี แต่ก็ไม่ต้องห่วง ปีหนึ่งแป๊บเดียวเองนะคะ วันวันหนึ่งผ่านไปเร็วจะตาย ในแต่ละวันแต่ละคนต้องทำอะไรมากมายหลายอย่างนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือข่าวดีที่คุณจะได้รับ คุณได้รับความเมตตาจากสามมหาเทพนี้อย่างยิ่งใหญ่เลยนะ กองนี้นะคะ ผู้อ่านก็เลือกกองนี้เหมือนกัน ผู้อ่านขอพูดก่อนใครเลยนะคะ ว่าขอรับทุกพลังงานและคำทำนายดีๆจากหน้าไพ่นี้ทั้งหมดนะคะ ฟังดีๆนะ ผู้อ่านขอรับทุกพลังงานและคำทำนายดีๆจากหน้าไพ่นี้ทั้งหมด และขอให้สิ่งดีๆจากคำทำนายพลังงานดีๆนั้นเกิดขึ้นจริงกับชีวิตของผู้อ่านนับจากวินาทีนี้และตลอดไปชั่วชีวิตเลยนะคะ อะไรไม่ดีผู้อ่านไม่สนใจไม่รับ ไม่สนนะคะ รับแต่สิ่งดีๆนะคะ หากคุณเชื่อในคำทำนายคุณพิมพ์ลงที่คอมเมนต์ได้เลย ว่าคุณรับคำทำนายกองที่1หรือกองที่2ตามที่คุณดูนะคะ แล้วคำทำนายเหล่านั้นจะเกิดขึ้นจริงกับคุณนะคะ ขอทุกคนโชคดี ประสบความสุขความสำเร็จทางด้านการเงิน ความร่ำรวย ความรัก และความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างที่ไพ่ได้บอก นะคะ ฝากกดติดตามช่อง กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านได้ทำคลิปดีๆต่อๆไป เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ